มีตำนานหนึ่งที่ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าในนิทานปราสาทผีสิง แต่เป็นเรื่องจริงที่จารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์โลก หญิงสาวผู้มีความงามมากที่สุดในโลก แต่วิปริตจิตหลอนถึงขีดสุด เธอคือนักฆ่าที่เลือดเย็นที่สุดในยุโรป ผู้ที่ฆ่าคนไปมากกว่า 600 ศพ และเหยื่อคือสาวพรหมจารีทั้งหมด ย้อนกลับไปในศตวรรษที่ 16 อลิซาเบธ บาโธรี่ เกิดในตระกูลขุนนางชั้นสูงของฮังการี มีทั้งอำนาจ ทรัพย์สิน และความงามเป็นอาวุธ แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่ในภายใต้รอยยิ้มและผ้าคลุมกำมะหยี่ คือหัวใจที่มืดดำเกินมนุษย์ อลิซาเบธเชื่อว่าเลือดสาวพรหมจารีคือกุญแจสู่ความเป็นอมตะ เธอสั่งการให้ล่อลวงเด็กสาวบริสุทธิ์จากหมู่บ้านรอบปราสาท แล้วนำตัวมาที่ห้องมรณะ ที่นั่นไม่มีใครได้กลับออกมาอีกเลย เด็กสาวบางคนถูกใช้เหล็กร้อนเผาลำคอ บางคนถูกบีบหน้าอกด้วยคีมเหล็ก บางคนถูกเฉือนเนื้อทีละชิ้นจนเลือดไหลจนหมด และอลิซาเบธก็จะลงไปนอนแช่ในเลือดนั้น เหมือนอาบน้ำแห่งความงาม ใช้เลือดแทนน้ำหอม ใช้ศพแทนเครื่องบำรุง ว่ากันว่าบางคืนเธอลงมือฆ่าด้วยตัวเอง ล้วงมือเข้าไปในปากเหยื่อ แล้วฉีกร่างออกเป็นสองชิ้นด้วยมือเปล่า หรือบางครั้งก็สั่งให้ทหารข่มขืนเหยื่อก่อน แล้วแทงด้วยมีดเข้ากลางอกจนตายคาที่ ปี 1611 คดีเธอแดงขึ้น มีพยานมากกว่า 300 ปาก และหลักฐานมากมายในปราสาท ศพมากกว่า 600 ศพถูกฝังในหลุมตื้นรอบปราสาท ศาลตัดสินให้เธอจำคุกตลอดชีวิต ไม่มีวันได้เห็นแสงอาทิตย์อีก 3 ปีต่อมา อลิซาเบธตายอย่างไม่รู้สาเหตุในห้องขังที่ไม่มีหน้าต่าง หรือว่าเธอไม่ตายจริง เพราะบางตำนานเล่าว่าเธอหนีรอดออกมาได้ และกลายเป็นผีหญิงชราในผ้าคลุมเลือด หลอกหลอนอยู่ในป่าลึกของฮังการีจนถึงทุกวันนี้ อลิซาเบธ บาโธรี่ ฆาตกรหญิงที่โลกไม่เคยลืม ถ้าคุณชอบเรื่องสยองขวัญแนวนี้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และ Subscribe ที่ช่องเอกพาหลอน ราตรีสวัสดิ์